โอกาสที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นที่นี่ โอกาสของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โอกาสในการเป็นนักวิชาชีพที่มีคุณภาพ โอกาสในการสร้างผลงานวิจัยและนวัตกรรม โอกาสของการพัฒนาทักษะชีวิต โอกาสในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โอกาสในการเป็นผู้ประกอบการ โอกาสในการแบ่งปัน โอกาสในการตอบแทนสังคม 28 ปี สหเวช ที่ของโอกาส Care for Health Make a better society.